เข้ายจเราควรกระชนุนทําให้เข้าใจผิดทั้งในสาระสาคัญทั้งในประเด็นเรื่องเครื่องความเหรียญเครื่องกลึงและเหรียญที่ระลึกเหรียญพระราชพิธีสําคัญในอดีตนะครับเช่นเหรียญกรุงสยามสมัยรัชกาลที่5เป็นต้นนอกจากนี้ยังพบการหลอลกลวงเกี่ยวกับเหรียญพระเครื่องของเกจิอาจารย์ดังนะครับอย่างปู่ทวดปู่ทิมวัดมหาหานไร่หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเข้ารวมทั้งรอกเหรียญกับพระเครื่องโดยประเด็นที่ประสงค์จะหารือ แล้วก็กำลังกลับเรียนต่อท่นทานประธานสภาในการถามผู้รับผิดชอบต่างๆดังนี้นะครับหนึ่งคือด้านประวัติศาสตร์จากข้อความที่กรมธนารักษ์พูดถึงประวัติของโรงกระสาบว่าไทยเราไม่ได้ผลิตเหรียญในเหรียญเงินตาราหมุนเวียนในประเทศมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6กและเครื่องปั๊มเหรียญน,นี้ในประเทศมีเพียงเครื่องเดียวจึงเกิดคำถามว่าเหรียญธนายจ่าหลายสิบท่านใช้เครื่องปั๊มเหรียญที่ไหนและเมื่ออาจจะ,ะอย่างที่ มีการกก่าวอ้างกันนะครับข้อที่3คือมีการพบว,ว่าเหรียญปั๊มคือการปั๊มกระบอกซึ่งเป็นเรื่องที่จงใจจะปิดเบือนเพื่อให้บอกคนทั่วไปว่าเหรียญนั้นปั๊มของเรานั้นนั้นมีลักษณะที่คนทั่วไปไม่เข้าใจและหาเหมือนเขาไม่ได้ทั้งที่ใช้จริงแล้วนะครับการทำพินปัป๊มกระบอกนั้นจะต้องใช้เทคโนโลยียุคใ,ใหม่คือเครื่องมิลลิ่งซึ่งนําเข้าประเทศไทยในปีคศสอ2 0ันาแล้วนะครับข้อที่4นะครับกฎหมายครอบคลองเครื่องจักรซึ่งสมาคม ที่เกี่ยวข้องกับการตำเหรียญพยายามจะกล่าวอ้างถึงว่ามีเอกชนที่มีเครื่องตาเหรียญขนาดจานไม่จำเป็นต้องไปที่โรงกะระสอบเพียงแห่งเดียวทั้งที่กฎหมายการให้บุคคลทั่วไปนะครับได้มีเครื่องจักรได้มีตั้งแต่ในปีพุทธศักราช2 5 5 4สาเหตุเพราะในอดีตมีก่อนปี2500 2500นั้นไทยยังใช้กฎหมายสมบูรณาสิทธิราชและประเทศเราอย่างอยู่ในสภาววสงครามมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆในรักสณะกบฏ นะครับหากคนทั่วไปมีเครื่องนั้นก็สามารถเปรี่ยนเงินตราเป็นเหรียนเถืเเ่อนมาใช้ในประเทศได้และเครื่องปั๊มยังใช้ปั๊มปลอกกระสุนปืนได้อีกจึงไม่เป็นผลดีกับประเทศจึงต้องมีกฎหมายควบคุมไว้ข้อที่5นะครับหลักฐานที่ตัวองค์พระเมื่อนําพระเหรียญงาหล่อมาลงเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า SEM แล้วก็ EDX ประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของกายภาพโครงสร้างใหม่ของออกไซด์ที่นักโลหะวิทยารับรองความเก่าสามารถเทียบอายุได้จริงนั้น จึงประสงค์ทำหนังสือกาบเรียนต่อท um self, od, <Yeah. S 1> ่านนะครับเพื่อขอความนะครตรวจสอบไปยังสำนักงานทะเบียนเครื่องจักรกลางกรมโรงงานสาการกระทรวงสากรรช่วยตรวจสอบข้อมูลว่าวิธีการสร้างตามที่มีการนําเสนอในอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นกระบวนการผลิตในแต่ยุคปัจนจริงหรือไม่เหรียญที่มีลักษณะเป็นรูปทรงกลมรูปไข่รูปทรงอามทรงเสมารูปทรงเหรียญทั้ง4แบบนี้สามารถแยกกับวิธีสร้างได้2ชนิดคือเหรียญปั๊มชนิดข้างเลื่อย และเหรียญปั๊มชนิดข้างกระบอกนะครับควรมีการตรวจสอบว่ามีวิธีการใดในการตัดตัวเหรียญให้เป็นรูปทรงเสมาทรงอามเมื่อถึงลบหลึงนะครับดังนั้นนะครับเหรียญที่มีลักษณะเป็นรูปทรงกลมรูปไข่รูปทรงอามทรงเสมารูปทรงเหรียญทั้ง4แบบนี้สามารถแยกกลับวิธีสร้างได้2ชนิดคือเหรียญปั๊มชนิดข้างเลื่อยและเหรียญปั๊มชนิดข้างกระบอกนะครับควรมีการตรวจสอบว่ามีวิธีการใดในการตัดตัวเหรียญ ให้เป็นรูปส่งเสมาส่งอาร์มเพื่อถึงลงตื้นนะครับดังนั้นนะครับสวัสดีครับผมในนามตัวแทนของการเก็บสะสมพระเปลี่ยนคณาจารย์นะฮะแล้วก็ปร,ประทูพลังน,นะฮะผมในกลุ่มผมเนี่ยเป็นลักษณะของแนววิทยาศาสตร์ซึ่งต้องการที่จะมาตามหานะฮะความจริงนะฮะ ด้วยที่ผ่านมาไม่มีการถ่วงดุลหรือว่ามีการาสืบสาวเราเรื่องในเรื่องของความเป็นจ,จริงในการสร้างเทคโนโลยีในการสร้างแล้วก็ประวัติศาสตร์เลยเป็นการพูดฝ่ายเดียวก็เลยวันนี้ผมอยากจะขอให้ทุกคนนะฮะช่วยกันหาความจริงนะะผมมาตามหาความจริงตรงที่ว่าการสร้างสร้างด้วยวิธีใดซึ่งมันย้อนแย้งกับประวัติศาสตร์อย่างมากแล้วก็ กฎหมายแล้วก็เทคโนโลยีในเวลานั้นซึ่งทําให้คนที่รักในเหรียญธนาจาร์นะฮะแล้วก็เคารพศรัทธาในเหรียญธนาจาร์บ้านเกิดของตัวเองเนี่ยถูกด้อยค่าแล้วก็ทําให้รู้สึกเสียใจเศร้าใจในเหรียญที่ตัวเองสะสมหรือได้รับจากมรดกจากญาติยายมาครับผม ับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่โคราชนะครับวันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่คุณแทนคุณจิอิสระนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับไ้นำเอาประเด็นนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะครับเอามาหลองลวงพี่น้องประชาชนผมถือว่าวันนี้เราก็ได้สะท้อนโดยคุณแทนคุณนะครับที่มาเสนอหน,นังสือนะครับร้องเรียนถึงท่งานประธานสภาพิจาราษฎร เพื่อให้ดําเนินการต่อไปนะครับผมคิดว่าถ้าพี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันนะครับกระจายข่าวเป็นสิ่งต่างๆที่พี่น้องประชาชนชาวไทยได้รับความเดือดร้อนเพราะทุกวันนี้เราจะเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในหลายๆมิติเพิ่มมากขึ้นจะทําอย่างไรให้แต่ละมิตินั้นนะครับมันถูกแก้ไขนะครับมันนเพื่อนําไปสู่ความสงบสุขภายในประเทศมันมีเรื่องอเยอะแยะ เมื่อก่อนที่เราอาจจะดูว่าเรื่องมันมากมันไม่มากแต่วันนี้เรื่องมันมากขึ้นนะครับในทุกๆด้างนะครับก็เลยฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับช่วยนําเสนอในประเด็นนี้ก็ถือว่ามันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะครับอยากจะให้ความเชื่อความศรัทธานั้นเป็นไปสิ่งโดยสิ่งที่บริสุทธิ์นะครับในทุกๆศาสนาที่เกี่ยวข้องนะครับขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เดี๋ยวให้นาเสนอประเด็นการ ร้องเรียนนั่นประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะในวันนี้ก็คือในเรื่องการหลอกลวงในเรื่องของหเหรียญของขณาจารต่างๆนะครับขอบคุณมากครับ เพียงพอแล000 000 000 000 000 000้วที่ที่ปส่เพราะว่าดีเป็นคนเเข้าเรื่องให่ทงกนโดยรวมโทระาเที่ยวหลังหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปพื่นหนังสือกับอาจารที่เกี่ยวของที่เราหนังสสาที่การแล้อกการให้มาแอคชั่นการที่จะพูดว่าสรุปเราปัาจริงเออ